สวัสดีครับ ช่องแชร์ดวงมหาเศรษฐี คลิปนี้นะครับ เราจะทำนายดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ ทั้งด้านการงาน การเงิน ด้านความรัก ด้านสุขภาพ จะเป็นยังไง คลิปนี้ครับเราจะมาดูดวงกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นดวงรวมๆนะครับ เล่าสู่กันฟังในปี หกห้า นี้ ด้านการงาน คนที่เริ่มทำงานใหม่นะครับ ก็จะมีการปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น การปรับตัวนั้นเข้ากับคนอื่นได้ง่าย แล้วก็การทำงานอิสระนั้นก็จะมีงานใหญ่เข้ามานะครับ มีเงินก้อนโตเข้ามา ส่วนด้านการเงิน การเงินนั้นก็จะมีเงินทองคล่องมือครับ คล่องมือมากๆ เงินทองได้มาสะดวกสบาย การใช้จ่ายก็ใช้จ่ายให้ประหยัดนะครับ ประหยัดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อย่างว่านะครับ ให้รักษาและสะสมเงินทองไว้เยอะๆ ไว้อนาคตข้างหน้านะครับ ส่วนด้านสุขภาพนั้น สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันศุกร์นั้น จะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคเครียด ลงกระเพาะ จะมีอะไรให้คิด คิดมากๆครับ คิดนั่นคิดนี่ คิดจนปวดหัว แล้วก็เป็นโรคเครียด เครียดลงกระเพาะ บางทีก็คนเครียดมากๆก็จะเป็นไมเกรนนะครับ ยังไงก็ต้องทำใจด้วยนะครับ เผื่อใจไว้ ดีที่สุดก็คือการทำสมาธิให้การคลายเครียดได้นะครับสำหรับเคล็ดลับดีๆในการคนที่เกิดวันศุกร์นี้ ช่วยในการแก้เคล็ดครับ แก้เคล็ดก็คือการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ การทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล เพื่อเสริมดวงชะตาให้ดวงชะตาเราดีขึ้นกว่าเดิม ให้มีคนรัก มีคนชอบ แล้วก็สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ หรือว่าตรงใจกับท่านผู้ใดที่เกิดวันศุกร์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ